ปัจจุบันมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Motion Controller ซึ่งเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ได้รับการพัฒนาเพื่อให้การนำเสนอข้อมูลต่างๆ ให้มีความสมจริงและน่าสนใจ ผ่านแอปพลิเคชันที่มีเทคโนโลยีสำคัญที่มีชื่อว่า Kinect เทคโนโลยี Kinect นั้นมาจากคำว่า Kinetic รวมกับคำว่า Connect ซึ่งทำหน้าที่เป็นทั้งเว็บแคม ไมโครโฟน และเครื่องอินฟราเรด ผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลหลายชนิดรวมกันอยู่ในเครื่องเดียว โดยจุดเด่นของ Kinect คือ สามารถควบคุมการใช้งานผ่านการเคลื่อนไหวร่างกายของผู้เล่นโดยตรง โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ควบคุมใดๆ ภายใน Kinect จะประกอบด้วย ไมโครโฟนที่สามารถรับข้อมูลของเสียงได้รอบทิศทาง อุปกรณ์ฉายแสงอินฟราเรด กล้องสำหรับวัดค่าความตื้นลึกแบบ สาม มิติ แท่นมอเตอร์สามารถบิดหรือหมุนเคลื่อนที่ตามตำแหน่งทิศทางของผู้เล่นได้ สาย ยู เอส บี สำหรับการส่งสัญญาณข้อมูลสู่ Xbox กล้องจับภาพสีที่เคลื่อนไหว การทำงานของ Kinect สำหรับผู้เล่นนั้นไม่มีอะไรซับซ้อน โดย Kinect จะมีหน้าที่หลักได้แก่ วิเคราะห์ภาพ หรือตรวจจับและแยกแยะใบหน้าของผู้เล่น โดยจะตรวจจับและแยกแยะจุดเด่นบนใบหน้า เช่น ตา จมูก ปาก ด้วยกล้อง อาร์ จี บี จากนั้นจะส่งไปยังฐานข้อมูล และทำการแปลงสัญญาณออกมาระบุแต่ละใบหน้า และแสดงตัวตนของผู้เล่นในแอปพลิเคชัน นอกจากการตรวจจับและแยกแยะใบหน้าของผู้เล่นแล้ว ยังสามารถตรวจจับและแยกแยะการเคลื่อนไหวของผู้เล่น ทรี ดี โดยใช้เทคนิคจดจำการเคลื่อนไหวของคนตามลักษณะกระดูก ซึ่งผู้เล่นถูกตรวจจับด้วย ทรี ดี Depth Sensors จากนั้นภาพถูกแปลงเป็นแผนผังความตื้นลึก โดยแบบจำลองโครงกระดูกจะถูกสร้างขึ้น พร้อมระบุตัวบุคคลจากลักษณะโครงสร้างร่างกายของแต่ละคน และถ่ายทอดออกมาจำลองในรูปแบบ ทรี ดี ที่สามารถเคลื่อนไหวได้ ซึ่งระยะของวัตถุที่แตกต่างกัน จะถูกแปลงเป็นสีที่แตกต่างกันด้วย และเห็นได้ชัดเจน ทำให้สามารถตัด background ออกจากคนได้ นอกจาก Kinect ยังมีหน้าที่หลักในการวิเคราะห์เสียง หรือการตรวจจับและแยกแยะเสียงของผู้เล่น โดยวิเคราะห์จากลักษณะคลื่นเสียง เช่น เสียงสิ่งแวดล้อมหรือเสียงผู้เล่น และเรียนรู้การจดจำเสียงต่อไป ในปัจจุบัน Kinect ได้มีการนำมาใช้งานได้หลากหลายด้าน เช่น เกม ธุรกิจการค้า เทคนิคการแพทย์ เป็นต้น Kinect จึงนับเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยตอบรับการใช้งานที่สะดวกรวดเร็ว ทั้งยังดึงดูดความสนใจ สร้างความสนุกสนาน และเหมาะกับโลกเทคโนโลยีในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี